วันนี้ที่สวนวังพลากรก็เอา ขี้แพะมาลงครับ เอารถพ่วงมาลง เพื่อจะให้ผลผลิต ได้ออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ ดกดก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาล ก่อนการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เลยเตรียมแพะมา บำรุงต้นให้นะครับ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ ให้ต้นไม้ ปีละครั้งสองครั้ง ก็จะดีกว่าเคมีเยอะเลยนะครับ ก็ลองใช้กันดู ก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มาหนึ่งคันละพรุ่งนี้อีกหนึ่งคัน ก็สองพ่วงก็น่าจะพอดีกับ100 กว่าไร่เศษๆนะครับ